สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ฟังไลฟ์ของคนตอแหลนะ อืม ของคนตอแหล ทำไมน้าต่ายถึงพูดว่าไลฟ์ของคนตอแหล เพราะเขาพูดว่า แฟนเขากรีดยางเข้าเนื้อ อืม จะตัดอนาคตลูกเขา จะตัดอนาคตเขา ก็เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ กรีดยางเข้าเนื้อแค่เนี้ย ไปดูสวนอื่นบ้างนะ อย่าประสาทหลอน อย่าประสาทหลอนค่ะ อย่าโลกสวยขนาดนั้นค่ะ อย่าประสาทหลอน เออ ไม่ได้ตัดอนาคตขนาดนั้นค่ะ ถ้าตัดอนาคตขนาดนั้นนะ ไฟไหม้ยางเยอะกว่า เยอะกว่ากรีดยางเข้าเนื้ออีกนะคะ อืม ไม่ได้ตัดอนาคตค่ะ แค่บำรุงค่ะ แค่บำรุงหน้ายางนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อย่าตอแหล อย่าโลกสวยค่ะ หาว่าไอ้ไหล ขายอะไรนะ ขายไก่ขาย เออ สมองมึงคิดไม่ได้เลยเหรอ สมองมึงเนี่ยคิดไม่ได้เลยเหรอ ไอ้ไหลเลี้ยงไก่มันก็อยากขายไก่ ดีเท่าไหร่แล้ว ที่มันมีตลาดในมือ ยายเนี่ยเก็บผักหวานขายเนี่ย ไอ้ไหล ไอ้ไหลมันไม่ได้นะ ถ้าขายผักหวานนี่ก็คือให้ยาย ขายไก่ ขายปลานี่ก็คือให้ตา มันดีเท่าไหร่แล้ว เออ ให้พ่อแม่มีรายได้ ดีใจอ่ะ อย่างน้อยๆคือไม่ต้อง แต่ก่อนนี่ก็คือจะต้องเอาไปขายตลาด ตลาดเต่างอย เพื่ออะไร เพื่อที่จะขายของแล้วส่งพวกมึงเรียนไง ซื้อเข้ามา แต่ก่อนนะ มันไม่มีต้นแบบนี้ไม่มี เอฟ ซี ซื้อ ก็เก็บแล้วก็เอาไปขาย ที่ตลาดเต่างอย ส่งพวกมึงเรียน มีปัญญาด่ากันอยู่เนี่ย เพราะพ่อกับแม่หาให้ทั้งนั้น แต่ไอ้ไหล ทำไมถึงพูดว่าไอ้ไหลมันดีเท่าไหร่แล้วหาเงินให้พ่อให้แม่ใช้ ตั้งแต่มันจบป หก มันบวชเรียนมันไม่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่เลย แต่พวกมึงอะ ด่ามันอยู่เนี่ย ดีเท่าไหร่แล้วยายดีใจขนาดไหนได้เก็บผักหวานที่ เอฟ ซี สั่งแล้วส่งให้โดยที่ไม่ต้อง รอแม่ค้ามาซื้อ หรือไม่ก็รอไป เอาไปขายที่ตลาด มีออเดอร์เข้ามาหวายสามร้อยผักหวานกิโลหนึ่งหรือชะอม ร้อยหนึ่ง ไม่ดีหรอ ไปแซะมันทำไม ถ้าตัวเองถ้าตัวเองเก่งฉลาดไม่ต้องไปแซะน้อง เข้าใจไหม มันจะขายไก่ขายขายชุดต้มไก่ใบมะกรูดทุกอย่างคือมันไม่ได้ซื้อนะ มันไม่ได้ซื้อ มันขายได้ไง มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี รักมึงก็ว่าให้เขาอีก มี เอฟ ซี รักมันน่ะ สนับสนุนสินค้าที่มันมีในในมือในในสวนโดยที่ไม่ต้องไปซื้อ มึงตอแหลไงมึงโลกสวยเกิน แต่ก่อนมึงยังจับตุ๊กแกขายอยู่เลย ขนาดผัวมึงยังไม่จับอ่ะมึงจับตุ๊กแกขายอยู่เลยไอเนี้ยแค่ ไอ้ไหลขายชุดต้มไก่ มึงแบบมองบนเลยเหรอ ฮะมึงมองบนมึงรับไม่ได้เหรอกับการ ขายชุดต้มไก่ ดีเท่าไหร่แล้วได้ของสด เอฟ ซี เขาก็ได้ของสดได้ช่วยอุดหนุนพ่อกับแม่มึงด้วยไงมึงไม่ดีใจเหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงไม่ต้องว่ากูไปทวงตังยายบาทหนึ่งสองบาท ขนาดผ้าเอาจริงๆนะผ้าที่มึงคืนยายอ่ะ ยังไม่ใช่ ที่มึงเอาไปเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมี เอฟ ซี มึงบอกว่าเขาซื้อผ้าให้ยาย อืมเขาซื้อผ้าให้ยายนั่นหมายถึงว่าเขาซื้อผ้าแทนแทนมึงอ่ะ แสดงว่า ผ้าที่มึงเอาไปอ่ะก็ยัง อันเนี้ยเขาซื้อผืนใหม่ให้ไง และผืนที่มึงเอาไปอ่ะ มึงก็ยังไม่คืนเหมือนเดิม อย่าหาว่าแต่คนอื่นทวง กูไม่เคยทวงหรอกค่ะและกูเอาของไปให้เขานะกูไม่เคยเอาคืนหรอกค่ะ ขนาดมึงเอาเอาอะไรนะเอาเก้าอี้เอาที่นั่งไปนั่งแค่นั่งไหว้แล้วมึงก็เอากลับบ้านเหรอ แหม เอฟ ซี ซื้อให้เยอะแยะ ไม่แบ่งให้ยายบ้างล่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การที่ข่มผัวของมึงอ่ะ มันไม่ได้ข่มแค่การตบตีหรอกนะใช้ความรุนแรงหรอกนะ การฆ่ากันบางทีนะไม่ได้ใช้อาวุธอะไรอ่ะฆ่ากันด้วยความคำพูดอ่ะตายได้นะน้ำลายอ่ะ อืมมึงเข้าใจไว้ด้วยนะคำนี้กูไม่ได้เรียนสูงหรอกกูแต่ก็กูก็พอเดาได้อ่ะอืมการฆ่ากันด้วยน้ำลายอ่ะ มันมันก็ตายได้นะอืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงรู้แล้วเหรอว่ามึงก็ช่วยไอ้ไหลไอ้ไหลก็ช่วยมึง เออมึงก็มีค่างวดรถ เฮ้ย แต่ก่อนไอ้ไหลก็มีค่างวดรถมึงเพิ่งนึกได้เหรอ แต่ก่อนมึงถ้าถ้าไอ้ไหลไม่พามึงไปซื้อผ้าซื้อของนู่นนี่นั่น ก็จะหาว่ามันใจดำ มันเป็นคนใจกว้างกว้างพอที่จะพามึงไป support มึงทุกอย่าง เข้าใจคำว่า support ไหม มึงอยากไปนู่น มึงอยากไปศรีสงครามก็พาไปอยากไปมุกอยากไปกาฬสินธุ์อยากไปนู่นไปนี่มันพาไป โดยที่ มันไม่อยากให้พูดว่ามีรถแล้วหยิ่ง อืมมีรถมีรถยนต์แล้วหยิ่งอยากไปไหนก็คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีรถคนอื่นอ่ะอันเนี้ยมีรถญาติอ่ะมันพาไป มันไม่อยากให้คนมามาพูดว่ามันไม่มีน้ำใจ แต่มึงอ่ะกลับไม่มีน้ำใจกับมันไง ไม่นึกถึงมัน แต่พอตัวเองบอกว่าอะไรรู้ไหมโอ้ยนี่ก็ต้องหาค่าน้ำมันนะหาค่างวดรถนะ มึงก็ยังมีค่างวดรถนี่ แต่ก่อนมันพามึงไปมันก็ต้องจ่ายงวดรถไม่ใช่จ่ายแค่ค่าน้ำมันพามึงไปเป็นวันน่ะ มันก็คิดว่ามึงอ่ะจะตอบแทนมันไง ในเมื่อมึงไม่ตอบแทนมันมันก็ยืมยืมมึงก็ให้ยืมแต่พาไปไปเตางอยไปส่งของเตางอยมึงไม่จ่ายค่าน้ำมันไหม จ่ายสามร้อยมึงไปสิบวันเนี่ย ที่เหลือคือมันเติม หรือไม่งั้นก็ไปศรีสงครามเติมน้ำมันพันหนึ่งไปกลับ มึงเอาอะไรมึงเอาอะไรคิดก่อน มึงเอาอะไรคิดก่อนนั่นคือน้องเขามีน้ำใจให้มึง แต่มึงเปล่าเลย เอาเปรียบมันได้เท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ใช่มันจะไปแบ่งครึ่งแบ่งเอาเงินจากมึงหรอกนะ ไม่เหมือนมึงหรอก คนอื่นเขาทำ YouTube ได้โอ้เขาได้เพราะลูกกูตายเขาได้เพราะลูกกูตายอืม เขาต้องทำงานเขาต้องหาเงินค่ะ แม้แต่มึงก็ยังเอาลูกมึงมาอ้าง ใช่ไหม แม้แต่มึงก็ยังเอาลูกเอาลูกมึงมาอ้าง แม้ คนอื่นเขาก็ทำงานไม่ใช่มึงทำงานคนเดียวมึงบอกว่า มึงก็ทำงานคนอื่นเขาก็ทำงานค่ะ ทำงานเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ สวนยางแค่นั้นน่ะ กรีดยางเข้าเนื้อมันไม่ได้ทำให้มึงตายหรอก มันไม่ได้ตัดอนาคตมากมาย สวนหวายมึงอะไปดูแลบ้างสิหวายก็ไม่ใช่ ยอดถูกๆนะยอดละห้าบาทสิบบาทเลยนะ ทั้งหวายทั้งกล้วย ทั้งหวายทั้งกล้วยเลยนะ ผัวมึงปลูกไว้ให้หมดแล้วไปดูแลเอาเองสิ กล้วยนะถ้าใส่ปุ๋ยปีนี้อาจจะได้ อาจจะออกหวีออกเครือนะอืมตัดหวีละเท่าไหร่ล่ะสิบบาทยี่สิบบาท กูเห็นน่ะผัวมึงปลูกไว้เต็มเลย ปูทางไว้ให้มึงหมดแล้ว ถึงแม้มันจะไม่ได้ปูด้วยพรมแต่มันก็ปูทางไว้ให้มึงหมดแล้วไงหวายเอ่ย กล้วยเอ่ยมันปลูกไว้หมดแล้ว แล้วแต่มึงจะเลือกเดิน ไม่ดีเหรอ อันเนี้ยมึงตัดพอแค่ว่า ทำตัดอนาคตตัดทำร้ายมึงเหรอ แล้วมันกรีดยางได้มันเอาเงินมาให้มึงทำไมมึงไม่เอา ไม่ต้องจ้างเลยนะมันเอาให้อ่ะ มึงก็ไม่เอา เพื่อที่จะมึงมึงเพื่อที่จะไอเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อที่มึงจะได้ทับถมเขาถ้ามึงเอาเงินมึงก็จะ พูดไม่ได้เต็มปากไงว่าอืมมันไม่ให้อะไรมันไม่ให้อะไรเปล่าเลย มันให้แต่มึงไม่เอามันให้ลูกมึงก็ไม่ให้ลูกเอา ถ้าลูกเอามึงก็จะ ด่าว่าลูกว่าไปเอาทำไม นั่นคือนิสัยของมึง นู่น ทั้งกล้วยทั้งหวาย ไปใส่ปุ๋ยเอาสิ ปลูกปีที่แล้วนี่กล้วยปีนี้น่าจะถ้าเอาปุ๋ยไปใส่นะ ออกหวีออกเครือออก ได้ตัดค่ะ กูปลูกมาก่อนถึงแม้มันไม่เยอะกอสองกอกูก็รู้ว่า ได้ตัด อืมเข้าหน้าฝนเนี่ย มึงเอาปุ๋ยไปใส่เลย มันปลูกไว้ให้หมดแล้วมันปูพรมไว้ให้มึงแล้ว